ในเบอร์ใครมีเลขนี้บ้างเอ่ยสังเกตดูนะคะ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยเกื้อหนุนค้ำคูณลูกน้องก็ไม่รักไม่ค่อยมีคนมาสนับสนุนในเรื่องของการเงินการงานเลย เลขหนึ่งเจ็ดหรือเจ็ดหนึ่งเป็นเลขที่ทำให้เหนื่อยค่ะไม่มีคนมาเกื้อมาหนุนมาค้ำมาคูณลองหายันพลังตัวเลขเก้าตัวชุกุเล็กมหามงคลแห่งโชคลาภเป็นตัวช่วยดูนะคะจะทำให้มีสิ่งดีๆเข้ามาพูดง่ายๆค่ะก็จะทำให้โชคดีมากขึ้นนะคะถ้าอยากได้เสริมในเรื่องของณเมตตาในเรื่องของโชคลาภลองหายันคาถานี้มาเป็นตัวช่วยเสริมดูก็ได้ค่ะซึ่งในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขใบนี้นะคะก็จะมียันพลังตัวเลขและยันคาถามีพุทธคุณความเป็นมงคลที่เสริมในเรื่องของการเงินการงานให้ครบเลยและที่สำคัญมียันพลังตัวเลขเก้าตัวจุกุเล็กมหามงคลแห่งโชคลาภเป็นตัวช่วยสำหรับคนที่เบอร์ไม่ค่อยเป็นมงคลด้วยนะคะคนที่เกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์ใช้กระเป๋าสตางค์ใบสีน้ำเงินและเป็นมงคลเสริมการเงินโชคลาภและเสน่ห์เมตตาได้ดีมากๆเลยค่ะ